สวัสดีค่ะ พี่กีมาแล้ว อันนี้เป็นบ่อใหม่ที่เราทำให้กับน้องเป็ดทั้งสี่ตัวนะคะ ยังไม่เสร็จนะ เอา ยางล้อเก่าอะนะคะ มาตัดขอบบนนะคะ แล้วก็ฝังลงไปในดินค่ะ แล้วก็ราดซีเมนต์นะคะ จริงๆวันนี้ยังไม่สำเร็จนะ แค่มาเทสว่าซีเมนต์แห้งยังเอาน้ำใส่ไว้ ดูการรั่วนะคะ แต่น้องเป็ดทนไม่ไหวแล้ว เล่นใหญ่เลย ลอยตัวใหญ่เลย ดีใจกันใหญ่มีของเล่นใหม่ ระวังปูนกัดนะ